โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอ สุทธจิตโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกเป็นประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรพันตำรวจโทหญิง เรณู ศรีภิรมย์ พร้อมครอบครัว เป็นประธานเอกทอดผ้าป่ามหาสมบัติในครั้งนี้ รวมด้วยคณะประธานรอง รวมถึงคณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยใจที่ปิติเบิกบานในบุญ ซึ่งทุกท่านต่างนำทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก มาช่วยกันทำนุบำรุงธุดงคสถานพิษณุโลกแห่งนี้ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ควบคู่กับการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่ามหาสมบัติ โดยมีกัลยาณมิตรพันตำรวจโทหญิงเรณู ศรีภิรมย์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้คณะเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายไทยธรรม นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต เมื่อถึงเวลาสร้างมหาทานบารมี คณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และรับพรพระ จากประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ จากนั้นเป็นพิธีร่วมหล่อเทียนพรรษามหามงคล เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา สำหรับใช้ในการให้แสงสว่างแก่พระภิกษุสามเณรในช่วงเข้าพรรษา นอกจากนี้การหล่อเทียนพรรษายังสืบทอดและเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรม การหล่อเทียนพรรษาไม่ให้สูญหาย และเป็นแบบอย่างให้แก่เยาวชนรุ่นหลัง พร้อมกันนี้เพื่อให้พุทธศาสนิกชนตระหนักถึงประเพณีอันดีงาม และช่วยกันรักษาประเพณีนี้ให้คงอยู่สืบไปค่ะ